สิ่งนี้คือสกุลเงินดิจิทัลที่สร้างจากวัฒนธรรมหรือเรื่องตลกบนโลกอินเทอร์เน็ต และสิ่งนี้เป็นเหรียญคริปโตที่ผันผวนมากที่สุดตามกระแสโซเชียลมีเดีย มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ มีมคอย
มีมนี่ก็มาจากคำว่ามีมที่เห็นกันในอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างก็คือถ้ามันมีรูปภาพอะไรที่คนประทับใจ ก็จะมีคนใส่ข้อความเข้าไป แล้วถ้าเกิดมันฮิตแล้วไวรัลขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมีมที่มาของมันคือมาจากตรงนั้น ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ ก็คือรูปน้องผู้หญิงยืนยิ้มหน้าบ้านที่ไฟไหม้ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างมีมคลาสสิกที่โด่งดังมานาน แล้วคนก็อาจจะใช้รูปเฉยๆ หรืออาจจะมีการเขียนข้อความให้มันขำๆนิดนึง แล้วก็แชร์แบบไวรัลกระจายตัวไปอย่างมากมาย มาประกอบกันกับเรื่องของการสร้างตัว coin ในรูปแบบใหม่ในโลกคริปโตเคอเรนซีแต่มันอาจจะวูบวาบฮิตกันไปชั่วคราว ดึงเอาจากประเด็นที่ผู้คนสนใจ เวลาที่มันมีอะไรดังขึ้นมาในโลกก็จะถูกมาใช้เป็นธีมของชื่อเหรียญตลอด เช่นเนี่ยน้องหมูเด้งเราก็เป็นหนึ่งนั้นด้วย เพราะตอนนี้หมูเด้งดังไปทั่วโลก เขาก็ดึงชื่อหมูเด้งมาเป็นหมูเด้ง coin แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาโฆษณาเยอะ เพราะชื่อหมูเด้ง coin ปุ๊บคน search เจอบอกอ่าอันนี้ฉันรู้จักชื่อมันดังฉันก็ซื้อขำๆโดยไม่ต้องมีที่มาที่ไปด้วยซ้ำว่าเอ๊เกิดมาเป็นเหรียญแบบนี้เงินค้ำประกันมากน้อยแค่ไหน liquidation เป็นยังไง จะไม่ได้คิดต่อเลย
ซึ่งความเสี่ยงที่ต้องระวังจากมีมคอยนั่นคือ
สิ่งที่ต้องระวังนะฮะมันจะแตกต่างจากคริปโตเคอเรนซีในแบบอื่น เพราะว่าคริปโตเคอเรนซีในแบบอื่นเนี่ยบางทีมันอาจจะยังมีกลไกการตลาด แล้วก็การใช้งานที่กว้างขวางมันอาจจะมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งแม้ว่าราคามันจะผันผวนไปบ้าง แต่ในส่วนของตัว meme coin เนี่ยบางทีเหมือนคนก็รวมตัวกันทำเป็นโปรเจกต์แล้วก็เรียกมันขึ้นมาว่าตอนนี้หมูเด้งดังก็เอามาเป็น meme coin แบบหนึ่งสวนสัตว์เขาเขียวคงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร แต่ทำแล้วเนี่ยมันโดนใจคนชื่อมันใช่นะบางทีมันก็ดึงคนไปไปเล่นกับเรื่องอะไรพวกนี้ได้ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเวลาที่ไปเกี่ยวพันกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเหมือนกับทุกเรื่องในการลงทุนครับเราต้องเข้าใจมันก่อน เพราะมันจะมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เยอะมาก การขึ้นลงของ meme coin อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับสภาพของโลก ความคล่องของโลกอะไรเลย มันขึ้นอยู่ความนิยมล้วนๆ หรือว่าในส่วนของคนที่ develop ขึ้นมาเนี่ยอาจจะช่วยกันปั๊มราคาให้มันสูงขึ้น เสร็จแล้วก็ dump มันทิ้งไป แล้วหลังจากนั้นมันอาจจะไม่เป็นที่ต้องการของใครเลย เพราะฉะนั้นในการไปยุ่งเกี่ยวกับ meme coin เนี่ยต้องเข้าใจความเสี่ยงตรงนี้ให้ดีว่าโอกาสในการสูญเสียมันอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ง่ายมาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นตัวประกอบเลยว่าจะไม่มีการหลอกลวง มันไม่มี pump and dump หรือไม่มีกลไกที่จะพิจิตกันได้อย่างชัดเจน
อาจารย์ฝากเตือนและแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับมีมคอย
คงจะต้องหาข้อมูลให้ดีจริงๆนะครับว่า คนที่ทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาเคยทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีที่ประสบความสำเร็จมาแล้วหรือยัง หรือบางทีอาจจะเป็นแค่คน no name แล้วไปเอาคนดังมาช่วยในการโปรโมทชั่วคราว หรือบางครั้งอาจจะแค่ว่าแอบอ้างคนดัง แล้วก็มาทำการโปรโมทตรงนี้ เพราะว่าในโปรเจกต์เล็กๆแบบนี้สิ่งที่จะยืนยันความน่าเชื่อถือของมันบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของตัวเงินที่เป็นสิ่งค้ำประกันอะไรเลย แต่มาจากความน่าเชื่อถือของคนที่ทำขึ้นมา หรือชื่อของมันว่าดูแล้วสนุกสนานคนก็อินกับมันแล้วก็ไปเล่นไปแลกเปลี่ยนเอาเงินจริงไปแลกก็ต้องตามข่าวอย่างใกล้ชิดมากเพราะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่ามันอาจจะขึ้นแล้วก็ลงไปแล้วมันไม่มีสาเหตุอะไรที่จะกลับมาอีกได้เลยเพราะคนอาจจะหมดความนิยมในมีมตัวนั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่มีโอกาสความเสี่ยงสูงมากการจะไปร่วมสนุกกับเขาก็ต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่านี่คือเงินที่เราพร้อมจะเสียหรือเปล่าก่อนลงทุนด้วย meme coin เนี่ยค้นคว้าด้วยตัวเองก่อนว่า meme coin มันเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยปีหนึ่งกี่หนแล้วความสูญเสียเท่าไหร่แล้วมันจะได้กลับมาเตือนใจเราว่าเราจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้เกาะกระแสขาขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นผู้โชคร้ายที่มาในตอนที่เขากำลังจะ pump and dump แล้วก็ต้องสูญเสียไปโดยที่จะเรียกอะไรคืนไม่ได้
มีมคอยสกุลเงินดิจิทัลที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งสร้างขึ้นจากแนวคิดเรื่องตลก หรือกระแสไวรัลของโซเชียลมีเดีย และมักมีความผันผวนสูง ซึ่งผู้ลงทุนอาจต้องพบกับความเสี่ยงมากมาย จึงควรศึกษาพิจารณาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์